ผมออกจากบ้านมาประมาณเวลาตี 4นะครับ นัดกับพี่ไว้ที่หัวนา ก็คือไปจอดรถแล้วเดี๋ยวไปมอไซค์ต่อกับพี่ครับ มาถึงเขื่อนปานเวลาประมาณตี 5:45นะครับ วันนี้คลื่นลมดีมากครับ บรรยากาศนี่คือสวยมากเลยครับ ช่วงเช้าคลื่นลมไม่แรงมาก ผมก็จะเล่นเหยื่อผิวน้ำเป็นหลักนะครับ อีกอย่างเวลาปลากัดผิวน้ำมันสะใจมากครับ เพื่อนๆน่าจะรู้ สเปคคันลอกสายที่ผมใช้นะครับ ผมลงรายละเอียดไว้ให้เพื่อนๆแล้วครับ ตีไม้แรกก็โดนแล้วครับวันนี้โชคดีมากครับ
ต้องทีเด็ดพี่ตั้มนี่โดนปิ้นป้อนไป
เขาปลดล็อกแล้วไอ้ตั้ม
โอ้ย
เปลี่ยนมาเป็นเหยื่ออีกตัวของแบรนด์ Blackfish นะครับ เป็นทรงเดียวกับปิ้นป้อน ผมใช้แล้วได้ผลดีเหมือนกันครับ ใช้เวลามีอุปสรรคใต้น้ำหรือว่าผิวน้ำเยอะๆขาดยังไม่เสียดายครับ
สองทีพี่ แม่ง
นี่เรามาแถว แม่มะลินะครับ แถวนี้เรียกกัน ถ้าคนพื้นที่จะรู้จักนะ แถวโซนนี้ถ้าปลาเข้าก็เข้าดีเลยครับ แล้วเป็นมุมอับหลบลมด้วย แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่ชอบวางข่ายครับ ต้องเช็คดีๆว่ามีข่ายวาง จะมีขวดน้ำลอยอยู่ ปลาก็จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ไม่มีปลาขึ้นเลยครับ เพราะว่ามี ขวดลอยอยู่นะ ชาวบ้านวางขายไว้ครับ ปลาก็จะไม่ค่อยเข้า หมายนี้นะครับ คน แถวนี้จะเรียกว่าห้วยแห้งครับ แต่ตอนนี้น้ำขึ้นสูงมาก ปกติจะมีพื้นดินให้ยืนตีได้
ครับ
แต่นี่ผมต้องลุยน้ำไปประมาณเอว
มันก็ไม่ลึกนะพี่ตั้ม
ยิ่งตอนนี้มีข่าว
มันแค่
คนเห็นจระเข้แต่ผมก็ไม่มั่นใจ
แต่รถจะเละนะ
100% ครับ แต่ทำไงได้ครับ อยากได้ปลา ลุยก็ลุยครับ <laughs> ลุ้นเอา
ไม่มิดหัว เดินข้ามไป ยิงซ้ายไว้ยิงซ้ายไว้ยิงซ้ายเข้าไว้ เต้เดินข้ามไม่ได้ มิดหัว
ฮะ ฮะ
มิดหัวแน่
ข้างไหนพี่
ข้างหน้า ยืนบนนี้ยืนตีบนนี้ก็
ตรงจุดนี้น้ำเกือบระดับเอวนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะมากันจริงๆก็เช็คดีๆนะครับ <laughs> ระวังกันด้วย
โยกัด กลับเหรอ
ตีไปไม้สองก็โดนเลยครับ เหมือนที่เขาว่ากันไม้แรกสำคัญ ก็จริงครับ เหมือนปลามันยังไม่ระแวง
สูบพี่ เราเอาเชือกมาป่ะพี่
มีด้วยเหรอ
ไซส์สวยเลยครับ เกือบเกือบโลได้ตัวนี้
มากินข้างในพี่ตั้ม ต้องเล่นไงเนี่ยพี่
อ่ะเต้ถือกันนะพี่นะ
อ่ะขอบคุณครับ พี่ตั้มระวังมันไปโดนขานะพี่ฮะ
โดนขาไม่กลัวกลัวโดนเบ็ด
ไม่หมายถึงกลัวเบ็ดโดนขาพี่ตั้มไงพี่ นี่
ผูก
พี่ตั้มเดินมาอีกได้นะพี่เพื่อไม่ถนัดนะ
ตรงจุดในเวิ้งที่ผมตีไปนี่ปลาช่อนกับปลาชะโดเยอะมากครับ มีขึ้นงับลูกปลาได้ยินเสียงอยู่ตลอด หมวกกับผ้าบัฟที่ผมใส่อยู่นะครับ เป็นของแบรนด์ Ruthless ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเหมือนใคร สามารถสั่งได้ที่ผมนะครับ หรือว่านัดรับได้ที่หัวหิน ที่ห้วยแห้งปลาไม่กัดเลยครับ เลยชวนกันกับพี่ชายย้ายกลับมาจุดเดิมที่ได้ปลา อีกอย่างลุยน้ำไประดับเอวเสียวๆด้วยครับ เผื่อแจ็คพอตเจอขึ้นมาตามที่เขาว่าเห็นกันก็ไม่คุ้มกันครับ ใครชอบตกชะโดต้องช่วงนี้เลยครับที่เขื่อนปานไอ้คอกขึ้นเต็มมากเลยครับ ว่างๆหรือว่ามีเวลาลอง มาที่เขื่อนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่ผมทำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี ผลงานกับหมายเด็ดๆมาลงให้ชมอีกครับ ขอบคุณครับ
นี้มาตรง แม่มะลินะครับ
ลมเบาดีมากครับ แต่ช่วงนี้ เวลาประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงแล้วครับ ปลาไม่ค่อยขึ้นปลาอยู่ใต้น้ำกันซะส่วนใหญ่ ก็ต้องหาพวกกระดี่หรือว่าสปูนเหยื่อดำลึก หาตัวเอาครับ
ใหญ่พี่ ใหญ่เหรอพี่ต้อม ไหนพี่ ไซโล
ได้ไหม
โลพี่ เนี่ยหล่อเลยเนี่ยพี่
ทำไมไม่มาตั้งแต่ทีแรก มาช้าแต่มาแล้วนะจ๊ะ
กินข้างหน้าครับพี่ตั้ม
ข้างหน้า
ปักไว้อะครับพี่
ปลาไม่กัดเลยครับเลยชวนกันกับพี่ชายว่าจะกลับแล้วครับวันนี้ ไว้วันว่างๆจะมาใหม่แล้วก็ ถ่ายคลิปไปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ผลงานวันนี้ครับของผมได้มา2ตัวแล้วก็ของพี่ชายอีก2ตัวครับ ฝากเพื่อนๆถ้าชื่นชอบผลงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ